วายเข้าเต็มช่องไปลูก อู้อันนั้นไม่มาแล้ว อีกเอ้ยอ๋อได้อยู่บ่ ตอนเอ้ย มาอู้ เท่าไหร่ ไอ้เหี้ย 80,000โอ้ โอ้เดี๋ยว 140,000ครับผม 140,000ครับผม สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับติงลี่หยางสล็อตนะครับวันนี้มาพบกับเกม Future Snake นะครับหรืองูโดดเหมือนวัวโดดอ่ะแก๊งเดียวกันเลยนะครับนี่เหมือนกันเลย วันนี้นะครับมาด้วยที่ทุน 10,000 บาทเลยนะ พี่ๆขอมานะครับขอทุนหนักๆ bet หนักๆหน่อยนะครับจัดไปครับพี่ชายนายเจล มาเหมือนเดิมเลยทุน 10,000 บาทนะครับ ล้างหน้าเสือก่อนเลยอย่างเชิงไปก่อนนะครับ10 ทีครับผมวันนี้ bet 100มาแน่นอนนะครับทุน 10,000แต่ขอก่อน อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันเฟี้ยวจังวะตะกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้ เอ้ยคูณ10มาดี เดี๋ยวต่อไป bet 50เลยนะครับอันนี้อย่างเชิงเฉยๆอู้เมื่อกี้อะไรอ่ะ ได้ไหม เฮ้ยมันมีลงแบบไม่เหมือนเขาอ่ะโอ้ยเกือบ เต็มช่องอ่ะ ปาดมาถึง 1,400แล้วนะครับ หู bet 10 บาท เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดีมาถึงก็เอาก่อนเลยเนี่ยโดดไหมโดดไหม โดดครับผม เอ้ยมันเป็นนักร้องอ่ะงูมันเป็นนักร้องว่ะเนี่ยมันถือไม้ด้วยโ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 ยเนี่ยดูดิพี่งูผมนะครับดูดิเนี่ยดูดิ หน้าตาไม่งโคตรกวนตีนเนี่ย <laughs> ไปไหมครับได้ไมค์ไหมเอ้ย เต็มช่องครับผม เต็มช่องครับผม 1,000 บาทครับ เอ้ย 1,000 บาทครับผม อ้าวถ้า bet 100มันก็แตก 10,000นะดิเอ้ย เอาดิเอาดิ ผมขอเพิ่ม bet ก่อนเลยนี่ bet 100ไม่มีใครเคยเห็นใช่ไหม ไปครับ10 ทีครับผมอู้ตื่นเต้นว่ะ bet 100โอ้มาดิ เออโอ้ เดี๋ยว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 ทำไมมันโดดดีจังวะ โอ้โคตรเอาอ่ะ ได้ไหมขอเต็มช่องไป 10,000 10,000เอ้ยสุดท้ายสุดท้ายเอาดิ สุดยอดครับผม 10,000 บาทครับ
เป็นล้านเลยอะพี่
Super mega win อะเอาดีเอาดีโอ้โห อุ้ยเพิ่งพูดโอ้โห หยกหยกอยู่ในใจตะกี้ โอ้โหตายตาย ตายแล้ว เอาอีก10 ที เชี่ยแม่งโหดสัตว์แบบโอ้โหตาย แม่งโดดอีกแล้วว่ะ เฮ้ยทำไมมันโดดดีจังวะนี่มันแจกทำไมเว้ยอยากเห็นอย่างอื่นมั่งอะ โหเป็นไงล่ะช่วงสงกรานต์อะ บอกแล้ววันไหลนะครับวันไหลพัทยาวันไหลบางแสน ใครไปเล่นนะครับก็ขอให้สนุกนะครับ ส่วนผมขอเล่นสล็อตอยู่บ้านเหมือนเดิมครับผม อู้ดูมันโดด อู้ภายใน10มันโดด2ทีอะแต่เมื่อกี้มันน่าจะไม่แจกนะใช่ปะเฮ้ย ทองปะเหมือนก้อนทองบัวปะ เชื่อตื่นเต้นว่ะ อู้มาขออีกขอเต็มช่องอ่ะ มันน่าจะได้เกินหมื่นป่ะอันเนี้ยอันนี้น่าจะได้เกินนะ เชีย ทองโอ้ย เกือบนะครับเท่าไหร่ หูเจ็ดแม่ 20,000โอ้โห เชีย 41,000อ่ะเอาดิ เอาดิ ที่แรกผมคิดแม่ง5 เท่าไหมวะ 10,000 100,000เหรออู้ 100,000นะ เอาละคิดเองก่อนละคิดไปเองก่อนละว่าจะได้เท่านู้นเท่านี้ ไม่ได้10ช่องเว้ยเท่าไหร่ 3,000 บาทโอ้ โดดอีกเหรอ โดดอีกเหรอ อย่า อาถังซัมจั๋งช่วยรวย มันแตกดีจังวะช่วงเนี้ย โอ้เกือบได้เอ้ย เกือบเต็มช่องเต็มไหมเต็มไหมเต็มไหม ไม่เต็มเกือบเต็มเท่าไหร่ ถ้ารู้ว่าเบ็ด100แล้วมันจะดีขนาดนี้นะ โอ้ 57,000แล้วอ่ะเอาดี
Yeah, boy.
โอ้ อย่าบอก <laughs> โดดอีกอะ โดดอีกแล้วครับท่าน โหอันนี้อะไรอะประทัดประทัดน่าจะน้อยเนาะใช่ไหม น่าไม่เท่าไหร่นะ วายเต็มครับ วายเต็มมา1แถวแล้ว ทีอีกทีนึง อีกทีนึง อีก 2,100อ่ะ โอ้ อย่าบอกนะโดดอีกแล้วเอ้ยอู้ไม่เคยเห็นโดดบ่อยขนาดเนี้ย โหเชี่ย หมุนฟรี10ทีดูแม่งโดดให้ 3-4 ทีป่ะ โห อีก 3,000 น่ะ เป็นหมื่นน่ะย่อยๆย่อยๆผมว่าเป็นหมื่นน่ะตะเกีย โห 62,000 ครับพี่น้อง 62,000 ครับ โหตายละ เชี่ย 62,000 เพิ่มเบ็ด200เลย เชี่ยแม่งโหดสัตว์ ขอกดเองที่ตานี้เชี่ยแม่งกี่ที1 2 3 3 กด3ที ไหนขอลองกดเอง3ทีอู้ปาดปาดปาด มาดิ อู้ถ้าก้อนทองเต็มแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะผมว่ามีไอเนี่ยเขาอะไร100,000อ่ะ
<laughs> Yeah, boy.
วายเข้าเต็มช่องไปลูกอู้อันนั้นไม่มาแล้วอีกเอ้ยอ๋อได้อยู่บ่ ตอนเอ้ย มาอู้ เท่าไหร่ ไอ้เหี้ย 80,000 โอ้ โอ้เดี๋ยว 140,000ครับผม 140,000ครับผม เชี่ย เป็นไงล่ะครับ Fortune ไอ้ Future Snake ครับ PG ครับงูโดดครับ งูร้องเพลงด้วยครับหู ทุน 10,000 บาทแตกมา140,000 14 เท่านะครับผม โอ้
Nice.
เชี่ยแอดมินจะให้ถอนไหมเนี่ย แต่ฝาก10,000อ่ะ โหทักแอดมินเลยเดี๋ยวผมขอไปทักแอดมินก่อนนะครับโอเคยังไงนะครับ เกมไหน bet เท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์เลย ลิงก์อยู่ด้านใต้เลยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับหูของแท้มาก โอเคครับยังไงติงลี่หยางขอตัวก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอกราบสวัสดีสวัสดีครับ